โยสวัสดีครับ คันนี้คือ Aprilia MAX BIAGGI แท้ MAX BIAGGI แท้มีแค่ ถ้าจำข้อมูลไม่ผิดคือมีแค่ 3 คันในประเทศไทย และคันนี้เป็น 1 ใน 3 ครับ โอเค มาที่รายละเอียดของการ clean up คันนี้กันก่อนดีกว่า คันนี้มาในทำคอร์สของ Premium Wash Premium Wash เนี่ยล้างสีทั้งคันนะครับ ล้างเคลือบสีทั้งคันนะครับ แต่ที่พิเศษเลยนะครับ คือจะมีในช่วงของช่วงล่างครับ ที่เราจะ clean ให้นะครับ fairing อกล่างตัวนี้ถอดออกครับ เพื่อ clean คอท่อให้นะครับ แล้วก็ไปยันล้อยันจานเบรกนะครับ และคันนี้เลยเราจริงๆแล้วคอร์สมันจบแค่นั้น แต่คันนี้บอกเลยว่าอยากทำครับ เดี๋ยวเราถอดชุดนี้ออกนะครับ ใต้นี้ตรง undertail นี้ เรารื้ออีกรอบนึงเรารื้อให้นะครับรื้อเพื่อทำความสะอาดให้นะครับ และ Premium Wash ควรจะทำกับรถแบบไหน นั่นคือคำถามที่ลูกค้าอาจจะอยากรู้นะครับ คุณดูสีเฟรมสิ คือคันนี้ครับ เขาเห็นเพจเราลงรูป Aprilia RSV4 นะครับ ปี 2016 นะครับ ซึ่งเป็นรถของแอดมินเอง เฟรมผมล้างได้ขาวกว่านี้เยอะๆเลยนะครับ เป็นทั้งคราบฝุ่นคราบตะกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด แล้วก็จะบอกว่าคันนี้ที่ต้องอยู่ในคอร์สของ Premium Wash อีกอย่างหนึ่งเลยนะ สังเกตดูดีๆครับ คันนี้ wrap มาแล้ว และที่เป็นรอยคือเป็นรอยจากการ wrap เป็นรอยที่สติกเกอร์ ดูสิ คือจะไม่พรีเมียมได้ไงอ่ะ มันต้องล้างแบบพิเศษอีก เนี่ย ตามร่องเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะเอาออกหมดหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยมันคือฝุ่นที่ฝังไปที่ร่อง และตรงนี้มันมีกาว fairing สีนี้ Max BIAGGI แท้เนี่ย คือเป็นสีเดิมโรงงานนะ เดี๋ยวเรื่องของรายละเอียดที่ตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นลวดลาย ไม่ว่าจะเป็นองศาแฮนด์ ไม่ว่าจะเป็นความพิเศษอะไรเนี่ย ผมบอกเลยเดี๋ยวผมมารีวิวให้นอกรอบอีกทีหนึ่ง นี่คือความเก๋าที่ยังหายใจอยู่ <laughs> มีความพิเศษ มันมีความพิเศษเยอะในรถคันนี้ มีความพิเศษเยอะมาก เดี๋ยวรื้อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูทีละขั้นตอนเลย สภาพ Max BIAGGI นะครับ อันนี้คือสภาพที่เรารื้อล้างแล้วนะครับ อยากให้ดูภายในของเจ้าคันนี้ รถเก็บสะสมนะครับ ค่อนข้างเอี่ยมครับ โดยส่วนตัวของเขาแล้วครับ เขาค่อนข้างมีน้ำหนักที่เบาอยู่แล้วนะครับ แล้วพอได้ความโฟล์ของพวกล้อเข้าไปอะครับ มันจะทำให้รถรู้สึกว่ามันเบาขึ้น แล้วก็มีมิติที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยว <coughs> เสร็จแล้วดูเป็นภาพถ่ายอีกทีแล้วกันนะครับ จบงานพร้อมส่งมอบครับผมกับเจ้า Limited คันนี้ RSV4 Max BIAGGI นะครับ เป็นรถ Rare Item เลย เป็นรถที่หายากเลยนะครับสำหรับคันนี้ก็เข้ามาทำ Premium Wash กับเรา Premium Wash คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกให้ฟังนะ สังเกตดีๆว่าชิ้นดำ ให้ดูชิ้นดำก่อน ชิ้นดำดำเข้มใช่ไหม นั่นแหละครับ อยู่ในคอร์สของ Premium Wash นะครับ ดำเข้มหมดนะครับ แล้วก็แยกใช้ด้วย เราไม่ได้ใช้อย่างเดียว ชิ้นดำไม่ได้ใช้อย่างเดียว เพราะว่าชิ้นดำมีหลายวัสดุ อย่างเช่นเป็นคาร์บอนชิ้นนี้ก็แยกตัวใช้นะครับ สีเรา coat ด้วย Menzerna เป็นแว็กนะครับ เป็นแว็กนะ อายุการอยู่บนตัวรถเป็นหลักเดือนนะครับ เราเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานให้กับคุณลูกค้านะครับผม รถคันนี้เป็นรถที่ wrap สติกเกอร์มาจริงๆจะมีการดูแลแยกต่างหาก แต่เดี๋ยวเราจะทำคลิปไว้ให้ เรามาที่ตัว Premium Wash ก่อน Premium Wash คือการรื้อ fairing อกล่างออกครับ เพื่อล้างนะครับ ล้างภายในชุดล่างนี้นะครับ ดูท่อ มาดูตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยคราบดินฝังแน่นจนไม่เห็นตัวอักษรนี่นะครับ for leg use only for leg use only มันคือการใช้งานเฉพาะในการแข่งขันเท่านั้นนะครับ สังเกตดูจากสีเครื่องนะครับ คราบดินหรืออะไรก็หายหมด ดูความฉ่ำดูความฉ่ำครับ ให้ดูความฉ่ำ คันนี้ไม่ได้เป็นงานอะไรยากเพราะว่ารถคันนี้ครับก็ ขี่แต่ก็น้อยมากนะครับแต่จะมีพวกคราบดินที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้รถคันนี้วิ่งมา 20,000 โลนะครับ มันแน่นอนครับที่ต้องมีคราบดินบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะเคลียร์มันออกได้นะครับผม Premium Wash ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 1,500 บาทครับ แล้วแต่ไซส์ของรถนะครับคันนี้จบไปในราคาที่ 1,500 บาทนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจสอบถามมาได้เลยเราจะ มีลิงก์ Line Official ให้แล้วก็พูดคุยสอบถามมาได้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่ติดริมถนนเอกชัยบางบอนครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีเอกชัย 2 นะครับถ้าใครไม่สะดวกที่จะขี่รถมานะครับหรือกลัวรถเลอะกลัวรถเปื้อนบอกเราครับเดี๋ยวเรามีบริการยกให้แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับโดยทีมงานมืออาชีพนะแล้วก็ทีมงานที่ไว้วางใจได้นะครับเราใช้บริการประจำเพราะว่าคันนี้ก็ยกมาเหมือนกันคันนี้ก็ไม่ได้ขี่มานะครับ ล้าง Premium Wash มันมีข้อดีมาก ดูความไหลของล้อ นี่คือไหลมากโคตรไหล โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปของเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ